นมัสการหลวงพ่อ หลวงพ่อครับวันนี้ผม มาเยี่ยมหลวงพ่ออายุกี่หลวงพ่อ
81 ปี
81สุขภาพร่างกายยังแข็งแรงนะหลวงพ่อ
ธรรมดา
สายตายังดีอยู่ไหม
ดูอยู่ดีอยู่
อ๋อสายตายังดีฉันอาหารได้เยอะไหมครับ
ไม่ค่อยเยอะเท่าไรหรอก
พ่อเป็นหลวงพ่อเป็นคนที่ไหนครับ
คนที่บ้านชัยเกียรติตำบลทุ่งมน อำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์ หลวงปู่ริมเป็นน้องของพ่อ หลวงปู่หงเป็นน้องของแม่
นามสกุลจะโมดีใช่ไหม
ได้นะ
จะโมดี หลวงพ่อบวชแต่เมื่อไหร่ครับ
บวชตอน27 พ.ศ. 27
หลวงพ่อมีครอบครัวมาก่อนแล้วตอนนี้ลูกเมียยังอยู่ไหมครับ
อยู่ทุกวัน
อยู่ทุกวัน
ไม่บวชเลยไม่ได้สึก
บวชให้มาได้สึกไปบวชที่ไหนหลวงพ่อ
บวชที่อำเภอนางรอง
บวชที่อำเภอนางรองแล้วไม่
วัดหนองโกงอาจารย์ชลัน
พระอุชา
อาจารย์ชลัน
แล้วไปจำภาษาที่ไหนบ้าง
แล้วก็บวชที่โน่นจำพรรษาที่โน่นพรรษา ที่พุทธเวศพรรษาหนึ่งก็เลยมาอยู่พระโคนชัยเลยทุกวันวัดชัยมงคลพระโคนชัย
วัดชัยมงคล
วัดชัยมงคล
หลวงพ่อเอ
หลวงพ่อเอ เคยบวชที่โน่นหลวงพ่อเอแต่ก่อนเป็นหนุ่มๆบวช ปีพรรษาก็เลยสึก ได้เมียประมาณ30 พรรษาก็เลยบวชต่ออีก
ครับ หลวงพ่อเอสาลีได้ถ่ายทอดวิชาอาคมให้หลวงพ่อบ้างไหม
โอ้ถ่ายทอดนิดหน่อย
วิชาอะไรหลวงพ่อเอสอนให้
โดนของโดนอะไร วิชาโดนของวิชา
ถอนคุณไสยถอนอะไร
นั่นล่ะ ก็หลวงปู่หงก็เรียนด้วย เหมือนกัน
อ๋อไปเรียนพร้อมๆกัน
หลวงปู่หงหลวงปู่ริม
อ๋อไปเรียนหลวงพ่อเอด้วย
พ่อเอด้วยพ่อเอรังครั้งแรก
อ๋อมีชื่อเสียงโด่งดังเนาะ
พ่อเอครั้งแรกก็แล้วด้วยต่อมาก็หลวงปู่ริมแล้วหลวงปู่หงต่ออีก หลวงปู่หงจะให้เรียนให้เอาให้หมดเลย อะไรหากินง่าย เลยได้มาก็ได้ หาเงินมันค่อยยากได้ทำเรื่อยๆ5-6 เดือน7 เดือนเสร็จหลังหนึ่ง6 เดือน 7 เดือนเสร็จหลังหนึ่ง ทั้งถมดินถมอะไรได้รดน้ำมนต์ได้มาดูโดนคนโดนของ หายแล้วก็ถวายมา
ลูกศิษย์ส่วนใหญ่มาหาหลวงพ่อให้หลวงพ่อทำอะไรให้บ้างครับ
โอ้ลูกศิษย์ตอนนี้อยู่เขตพวกจีนอยู่เขตบางลำพูตอนเดือนนี้แหละ เขตบางลำพูเป็นอัมพฤกษ์อัมพาต ตายข้างครึ่งหนึ่งครึ่งตัว
มาถอนคุณไสยมีบ้างไหม
ไม่ใช่อันนี้มันแกอัมพาตอัมพฤกษ์อัมพาตอาตมาเลยสักยาประมาณ30 นาทีลุกได้เลย มือยกได้เท้าก็ยกได้1 ชั่วโมงเดินลุกเดินได้ นี่ก็ถวายสิ เราถวาย 250,000 256,000 ก็เลยได้ทำโบสถ์ต่ออีกมันตัวเองก็มี400,000ได้อย่างนู้น
ตอนนี้หลวงพ่อทำโบสถ์เกือบเสร็จหรือยังครับ
นี่เพิ่งจะทำกำลังทำโครงข้างบน ไปชั่วโมงปีนี้แหละ จะทำดีไม่รู้
งบประมาณกี่ล้านครับ
ว่า พวกช่างเขาว่า12 ล้านอย่างน้อยล่ะ12 13 ล้านแถวนี้แหละ
หลวงพ่อทำวัตถุมงคลบ้างไหมครับ
ทำ
ทำกี่รุ่นแล้วครับ
2-3 รุ่นแล้ว ทำรูปเหมือนก็มีรูปเหมือน เหรียญ
พระกิ่ง
พระกิ่งยังไม่ทันได้ทำเลย พวกพระลุงยินลุงบอกว่าจะทำให้ พวกพระที่เมื่อวันเพชรบุรี มาช่วยทำ ต่อ
นี่นะครับหลวงปู่สอน เป็นลูกศิษย์หลวงพ่อเอสารีวัดชัยมงคลจังหวัดบุรีรัมย์ครับที่มีชื่อเสียงโด่งดัง
ใช่